เดินก่อนเลยค่ะแหมสบายไหมคะลูก สะพานแม่สบายไหมอ้าวอีตัวแสบไม่ชอบลงน้ำไม่เดินข้ามสะพาน วิ่งข้ามสะพาน <laughs> ไม่ต้องลงน้ำ เนี่ยค่ะ R2E2 ค่ะ ที่เราเพาะเม็ดค่ะ จะเอาเขามาไว้ให้มันโตนิดนึงแล้วก็จะลงตาม คันนาด้านใน หรือไม่งั้นก็จะเอาไปลงด้านสวนกล้วยฝั่งนู้นค่ะ แต่เดี๋ยวต้องดูก่อน <laughs> สะพาน มาทำไว้เมื่อวานค่ะ โอเคเลย <laughs> เดินสบายเลย เดี๋ยวต้องหาไม้มาใส่เพิ่มตรงไม้กระดานแผ่นเนี่ยค่ะ แผ่นเนี้ย แผ่นนี้จะเป็นไม้อัดบางๆค่ะ ก็เลยไม่เป็นไร ใส่ให้แน่นนานนิดนึง เดี๋ยวค่อยใส่ เป็นไงดำเดินสบายไหมลูก ฮะ เอ๊ะเดินไปเดินมา โอ้โหทดลองใช่ไหมเนี่ย หน้าเตะลงน้ำมากเลยด่างเนี่ย ทำไงคะลูก ทำไงคะ ตกลงหนูจะลงน้ำเหรอ ทำยังไง ทำยังไง หนูจะทำยังไง จะกินน้ำมากินฝั่งนี้ดิ มากินฝั่งนี้ ตกนะ มันก้มไม่ได้ค่ะลูก มันสูง มาแล้ว นี่ค่ะ ฝั่งด้านในก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ดูสิ มดขึ้นเต็มเลย นี่ค่ะ ว่างจากทำธุระให้ตากับยายเสร็จ หาข้าวหาปลาให้คุณตาคุณยายเสร็จก็จะเดินมาดูสวนดูน้ำค่ะ ช่วงนี้ฝนไม่ตก ช่วงเช้าหมอกลงแบบเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยว่าจะเดินมาดูว่าเราจะต้องปิดหน้าน้ำตรงไหน ไม่ให้น้ำออกเยอะอะไรเงี้ย ก็จะกักไว้แค่พอประมาณอะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวให้อาหารน้องกบเสร็จก็จะเดินดูตามปากท่อตามปาก ตรงที่เราเปิดน้ำเข้าน้ำออกอะค่ะ ดูไอ้นี่สิ <laughs> ถั่วหนัก ยายบอกนู่นน่ะเกี่ยวข้าวน่ะได้กิน <laughs> ไม่เป็นไร ปล่อยเขา กินได้กินตอนไหนก็ตอนนั้น <laughs> ช่วงนี้ก็ที่สวนเราก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ลงไอ้นี่เลยค่ะ เราไม่ได้ลง พืชอายุสั้นเลยค่ะ ใช้พืชระยะยาวเลย <laughs> <laughs> เพราะอะไร เพราะว่า ไม่ชนะดูแลค่ะ กลัว เราไม่อยากใช้ยาเราก็เลยไม่ เอา เพราะว่าถ้าเกิดเขา ไม่เหมาะกับพื้นที่เราเราไม่เหมาะกับเขาก็ไม่ต้องปลูก ปลูกไอ้ที่มันเหมาะกับพื้นที่ของเราค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ ด้านนอกก็เริ่มรกอีกแล้ว <laughs> หญ้าขึ้นเร็วมาก เดี๋ยวต้องค่อยๆตัด ไปทีละนิดทีละนิด ด้านในสวนกล้วยตรงนู้นก็เริ่มรกอีกละหญ้าขึ้นอีกละ ไม่เป็นไรค่ะสวนเราเองเราก็ค่อยๆทำไป ไม่มีอะไรมาบีบบังคับ <laughs> เนี่ยเขาโดนฝนเขาก็เริ่มสวยแล้วค่ะ นี่ขนาดลงมือเองปลูกเองทำเอง แล้วก็ดูแลเอง ดูแลทุกต้นดูแลทุกวันเลยค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ที่สวน ข้าวก็โอเคอยู่ค่ะ เริ่มจะออก รวงทีละหน่อยทีละหน่อยละ ส่วนมากตรงคันนาด้านในจะมีแต่ผักบุ้งอะค่ะ ก็ ไม่มีปัญหาอะไรค่ะเราตัดมันก็ เฉาเดี๋ยวมันก็ตายไม่เป็นไร ถั่วพี่ตรงนี้ไม่ขึ้นห้างเลย <laughs> ขนาดบังคับแล้วนะ บังคับให้ข้าขึ้นราวทำราวไว้ให้ก็ไม่ขึ้นโน เนี่ย เขาคงเหนื่อยใจแล้วแมลงมันไปแล้ว เพราะพี่พยายามจะบังคับ ให้เขาขึ้นข้างบน แมลงก็จะมากิน เพลี้ยก็จะมาขึ้น พี่กำจัดจนเพลี้ยบอกว่าอ้าวไม่กินก็ได้อยู่ๆนางหายไปโดยปริยายค่ะยังไม่ได้กำจัดมันเลยมันก็หายไปเลยค่ะ ก็ปล่อยมัน <laughs> เนี่ย ไม่รู้สิ ได้กินก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะถือว่าเราทดลองปลูกทดลอง คือทดลองค่ะเพราะว่าที่ของเรามันเป็นแบบนี้เราก็เลยไม่รู้ว่า เราจะต้อง ใช้อะไรกับเขา ให้มันเหมาะสมกับที่ที่เรา อยู่อะไรเงี้ยค่ะ ตรงนี้ถ้าเกิดผักไม่ขึ้นห้างนะต่อไปอนาคตจะต้องเป็นที่เลี้ยงเป็ดแน่ๆเลย <laughs> อนาคต ถ้าไม่มีไอ้นี่ขึ้นนะถ้าไม่มีผักขึ้นนะ อนาคตแน่นอนเลย ปลาเขาก็มีนะคะดุบดิบดุบดิบแต่ก็ปล่อยเขา เนี่ยค่ะ ไม่เป็นไรเราก็เลี้ยงเขาไป เลี้ยงปลาอีกอย่างหนึ่งปลาอีกอย่างหนึ่งมาก็โอเค ถือว่าตีตัวเฉลี่ยกันไป <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เลี้ยงปลานิลเลี้ยงปลาทับทิมแต่ปลาช่อนกับปลาดุกเข้าเต็มเลยแล้วจะเหลือไหมคะไม่น่าเหลือ <laughs> มองสภาพแล้วไม่น่าเหลือ โอเคไม่เป็นไรปลาเหมือนกัน อันไหนรอดเราก็เลี้ยงอันไหนไม่รอดเราก็ไม่ต้องเลี้ยง เดี๋ยวอย่างน้อยต้องเลี้ยงให้เขาโตนิดนึงค่ะเอาถ้าเอามาแล้วมาปล่อยเลยเนี่ยไม่ได้แล้วต่อไปเพราะว่าปลาเขาเข้าในนี้ค่ะในร่องไส้ไก่แล้วในนานี้ก็เยอะด้วยเนี่ยในเนี้ย เดี๋ยวคอยดูตอนเกี่ยวข้าวเหอะเต็มเลยอะ ข้าว บางอันก็ไม่ใช่ต้นข้าวค่ะมันเป็นต้นหญ้า กำจัดยากมากเลยไอ้หญ้าตัวเนี้ย มันเป็นหญ้าเขาเรียกหญ้าอะไรไม่แน่ใจ กำจัดยังไงก็ไม่หมด อะไรคะลูกจะร้องทำไม เมื่อวานก็มาตัดต้นยูคาตรงนี้ค่ะที่ไปทำสะพาน เนี่ยตรงนี้แหละ ปลูกไว้ก็ ใช้งานให้คุ้มค่ะ เพราะขายก็ไม่กี่ตังเองก็เลยว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ตัดไปทำประโยชน์บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เขาอยู่บ้างอะไรเงี้ยค่ะเราไม่ได้ตัดหมด ดูความโซนของเขา ไม่มีที่จะขึ้น นี่แหละ ต้องค่อยๆบำรุงต้องค่อยๆดูแลค่ะ เพราะเราเองก็ คนเดียวค่ะต้องค่อยๆทำ นี่แหละ ทำแล้วเห็นผลก็ภูมิใจค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานก็ได้มาตัดตรงนี้ต้นหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นต้นหนึ่ง เดี๋ยวต้องค่อยถางไอ้ต้นไอ้ที่เราไม่เอาออก ให้เขาโล่งๆอะไรเงี้ยค่ะ จะได้ไม่รก นี่แหละ ความสุขของคนทำสวนทำเกษตร แค่เห็นต้นไม้ก็ ดีใจค่ะเห็นต้นไม้สวยก็ดีใจ เห็นต้นไม้ งอกงามเจริญเติบโตเห็นการพัฒนาเจริญเติบโตของเขาก็ เราก็ดีใจ ใครเขามาดึงตะไคร้ เห็นรอยดึงตะไคร้อยู่ นี่แหละค่ะ ที่สวน ใครอยากกินก็มาเก็บเอา พอดีประตูก็ โดนหมาโดนวัวชนก็เป็นรูเลยค่ะ เดี๋ยวต้องมาทำใหม่ไม่เป็นไร แบ่งๆกันกินไป เราใจกว้างอยู่แล้วกว้างเหมือนแม่น้ำเลย <laughs> ตามสบาย เนี่ยฟางค่ะเราเอาฟางมาเก็บไว้แล้วทีนี้เขาเริ่มเปื่อยแล้วค่ะก็เลยว่าเอาใส่ให้ต้นไม้ใส่ให้ต้นกล้วยแถวๆนี้ไปก่อน เดี๋ยวปีหน้าเราต้องเก็บให้ดีๆค่ะไม่งั้นมันเน่าแบบนี้เลยเปื่อยไวมาก เนี่ย นี่แหละค่ะภาพโดยรวมที่สวนเราก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าค่ะประตูใหญ่ ที่เราเดินมาก็จากด้านหลังบ้านอยู่ด้านหลังนู้นค่ะบ้านตากับยาย แล้วก็เดินเลาะทุ่งนามา นี่ค่ะ หญ้าก็เริ่มขึ้นอีกแล้ว แต่ก็ไม่มีปัญหาค่ะเดี๋ยวถ้าเราไม่เกี่ยวเดี๋ยวน้องๆเขาก็มาเกี่ยวให้วัวให้ควาย แต่ตอนนี้มันยังไม่ยาวมากยังตัดลำบากอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆถลกเข้าไปทีละนิดทีละนิดก็ไม่น่ามีปัญหา ทุกอย่างโอเคค่ะที่สวน กล้วยก็โอเค เนี่ยหน่อเริ่มมีอีกแล้วค่ะเดี๋ยวจะได้ขุดแยกละ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้สำเนียงบ้านสวนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ